ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต ตัว ชุดที่ใช้นะครับ ชุดที่เคยลงคลิปไปแล้วเนาะเป็น ชุดที่ใช้กับ ทีวีหลอดไฟแล้วก็ตู้เย็นนะครับ ชุดนี้ใช้จะ2 ปีแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ ชุดนี้ก็ มี charger 30 แอมป์อินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์นะครับ 24 โวลต์แล้วก็ มีแบตเตอรี่นะครับ NMC นะครับ เป็นตัวนี้เป็น Samsung นะครับ SDI ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 24 โวลต์ 96 แอมป์อันนี้ก็ติด Active Balance ติด BMS ทุกอย่างนะครับ ก็ ยังไม่พบปัญหานะครับ ตัวนี้ ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็ ใช้ทุกวันนะครับ วันที่แดดอ่อนๆ หรือไม่มีแดดก็ ไฟก็พอนะครับ พอใช้นะครับ ส่วนเรื่องการใช้เราก็ ตู้เย็นเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ทีวีก็ ดูแบบดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณวันละประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็มีหลอดไฟเปิดแค่ตอนกินข้าวนะครับ แล้วก็ จะมีเครื่องรับสัญญาณนะครับ เครื่องขยายสัญญาณมือถือ แล้วก็เราเตอร์นะครับ ที่เปิดตลอด ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหา ก็เนี่ยระบบผมก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีกันฟ้าไม่มีอะไรนะครับ แล้วที่ผมอยู่มันสูงมากนะครับ ฟ้าลงใกล้ๆก็บ่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ ก็อาจจะเป็นด้วยความโชคดีก็ได้ แต่ว่า มีอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่พังไปรอบหนึ่งจิ้งจกเข้า ผมก็เลยเอาตัวตะแกรงนี้มาปิดไว้นะ จิ้งจกมันเข้าไปได้นะครับ มันก็ทำให้พัง ก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ ชาร์จแบตไว้เฉยๆ เพราะว่ากำลัง test อีกชุดอยู่นะครับ ไอชุดนี้ กำลังชาร์จนะครับ เพราะว่า test ไอ ตัวชุดนี้อยู่นะครับ test ใช้ไฟนะครับ ก่อนที่จะไปส่งนะครับ ไปส่งอีกฐานหนึ่งเนาะ อันนี้พอดีเขาทำไว้ใช้ที่ฐานกันนะครับ มันไม่มีไฟฟ้านะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับการลงทุน ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า แค่ค่าน้ำแข็งที่เราต้องไปซื้อน้ำแข็งทุกอาทิตย์นี่มันเปลืองมากนะครับ ไหนจะค่าน้ำมันอีกเนาะ อันนี้ลงทุนทีเดียวนะครับ มีตู้เย็นก็ ประหยัดนะครับ ของก็ไม่เน่านะครับ ไม่ต้องลงไปซื้อบ่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับกำลัง test อยู่ ก็เป็น charger 40 แอมป์นะครับ แล้วก็แบต NMC นะครับ ตัวนี้ 24 โวลต์ 114 แอมป์นะครับ ก็ติด BMS Active Balance นะครับ แล้วก็ มีอินเวอร์เตอร์นะครับ 2,000 วัตต์ เป็นรุ่นเดียวกันกับของเก่านะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันเนาะ วัตต์เท่ากัน แล้วก็มีเนี่ยครับ ก็มีแค่นี้ครับ มีแผงอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตแค่นี้ครับ เบรกเกอร์ นะครับ แล้วก็ทำแจ็ค นะครับ แจ็ค ไว้เสียบนะครับ เวลาย้ายเราก็ถอด ชุดนี้แล้วก็มีที่กันจิ้งจกนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์แล้ว จิ้งจกเข้ามันจะพังนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม